ครับวันนี้นะครับ มูลนิธิพระครูบาบุญชุ่มนะครับโดยมูลนิธิดอยเวียงแก้วพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสํวโร อรัญวาสีภิกขุ อุปถัมภ์นะครับ ร่วมกับ หลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับบริษัท TOA
เดี๋ยวผมดูคนสุดท้ายไว้นะครับเนาะ
นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนกลุ่มปิ่นโตกลุ่มเพื่อนยิ้ม
ช่วยเล่น
นะครับแล้วก็
ครับเลยครับครับไปเลย
ราชการ หลายๆส่วนได้นำสิ่งของ
เดี๋ยวกันใจเย็นๆครับ
บรรเทาทุกข์ให้กับชาวแม่สายของเราเป็นครั้งที่
เดี๋ยวใจเย็นๆครับเดี๋ยว
5 นะครับ ครั้งนี้ได้รับสิ่งของหลาย ๆ อย่างเช่นที่นอน
ใจเย็นดูคนสุดท้ายไว้
นะครับสิ่งของพระราชทานอาหารพระราชทาน
ดูเฉพาะคนสุดท้ายไว้ คนสุดท้ายเป็นป้านะครับป้า
แล้วก็มีกระทะหม้อหุงข้าว
คนสุดท้ายอยู่ไหนอ้าวยกมือ
นะครับอาหารการกินทุกอย่างมามอบให้กับประชาชนจำนวน
คนสุดท้ายยกมือ
1,000 ครอบครัว เพื่อที่จะบรรเทาความเสียหายบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องชาวแม่สายนะครับ
โอเคที่เหลือก็มานั่งได้เลยครับ คนที่เหลือมานั่งได้เลย
วันนี้ได้บุญร่วมกัน
ครับนั่งได้เลยคนที่เหลือก็มานั่งเลยใจเย็นๆครับ
โดยพระบารมีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
คนที่เหลือก็มานั่งได้เลย
ท่านได้ส่งพระราชทานสิ่งของมาตลอดระยะเวลาที่ชาวแม่สายชาวเชียงรายได้ถูก
ครับ คนที่เหลือก็มานั่งบนนี้เลย
น้ำท่วมนะครับวันนี้บริษัท TOA
ปีเสื้อแดงเนาะ
โดยคุณประจักษ์คุณละออตั้งคารคุณ
คนแดงเนาะเป็นคนสุดท้ายเนาะ
นะครับ
คนสุดท้ายของเต้นนี้
พระบารมีของครูบาบุญชุ่ม
ใครจะมีตี้ครับ
ญาณสังวโรและก็มูลนิธิดอยเวียงแก้ว
มีตี้เข้ามานั่งเต้นได้เลยครับ
ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ
ม
ที่มาช่วยเหีลือชาวเชียงรายให้มีความสุขกันนะครับและขอให้พี่น้องชาวเชียงรายมีความอดทนนะครับในการต่อสู้กับภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ตี้มานั่งเต้นได้เลย ครับ
ชื่นใจอบอุ่นแล้วก็อัน แบบว่าดีใจมากยังประทบภัยก็มีอันแม่เล้งนางเปิ้นช่วย มอบของฮื้อก็ดีใจที่สุดละเจ้า
ขอบคุณเจ้าที่หน่วยงานที่เวียงแก้วเนี่ยมาช่วยเหลือก็ใจดีใจจ้าเจ้า ดีใจอย่างยิ่งเจ้าขอบคุณเจ้าโดยขอบคุณจะนักเจ้าเจ้าเนี่ยก็ช่วยเหลือ เจ้าก็ยินดีจะนะ
ยังบ่มีเตื้อ ยังมีพี่เตื้อเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับขาดยังที่นอนอย่างเดียวเนาะครับโอเคจ่ายแล้ว แปลกตั้งเข้านี่กันไปใส่เต็ม ฤทธิ์จินดาเนาะนะครับ คุณพงเดช คุณพยนันท์ ประจวบ คุณ
และคุณพัชรพร ยิ้มแย้ม ที่ปรึกษา
เพิ่มขึ้น แต่วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โดยเฉพาะ TOA นะ อย่าลืมใช้สี TOA นะครับ แล้วเราก็จะได้บุญร่วมกัน
ภัยอย่างใหญ่หลวงนะเจ้า ปี๋นี้ แม่เลี้ยงอยู่นี่มา ต๋อนนี้อายุ 62 แล้วเจ้า ก็เพิ่งเจอครั้งแรกนี่เหมือนกั๋นเจ้า ทุกคนจะมาถามว่าบ้านนี่น้ำบ่ท่วมกา ท่วมเถิงบนนะเจ้า เสาตังลุ่มนี่บ่หันเลยนะ เหลือแต่เสาตังบนเจ้า ในบ้านก็เหมือนบ้านหมู่เฮาอะ เถิงแอวเถิงอกเหมือนกั๋นเจ้า แต่แม่เลี้ยงเข้ามาวันแรกนี่ โห มาเจออย่างอี้ก็ทำใจ๋บ่ไหวเจ้า ก็เลยเร่งประสบการณ์ของแรกนะเจ้า หลังตี้ท่วม 5 วัน เข้าวันมาวันตี้ 6
บริษัท TOA ให้พี่ละออได้กล่าวครับ
ใจเย็นๆ นะครับ ได้รับทุกคน ได้รับทุกคนนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มาครับ เสื้อครับ นั่นเองครับ กระทะด้วย ที่นอนด้วยครับ ใจเย็นๆ แป๊บนึงนะครับ คึกคักนิดนึงนะครับ ขีดประกาศนียขีดไว้ หรือว่า ช้าๆ ใจเย็นๆ นะครับ ใจเย็นๆ มีขนมหัวกล้องได้เลย
ได้ที่นอนก่อนนะคะ ท่านก็จะได้ที่นอนแล้วก็ซองหนึ่งซองนะคะ ชุมชนนะคะ ที่มามอบเครื่องอุปโภคและบริโภคนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ของลูกเลยที่นอนเอาไปไหวไหมคะ ดีแล้วนะคะ ว่างานนี้นะคะก็เป็นที่แรกก่อนนะคะ
นะครับ ใจเย็นๆ นะ ข้าวต้มเราได้กิน แบ่งให้ผมเลยนะ ยายไหนจะให้ผมไปส่งนะ
ครับ
อันนี้จริงๆ แล้ว
แถวนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเลือกหลายรอบนะคะ ถุงอาหารพระราชทาน รองเท้านะคะ
ใช่ เดี๋ยวเนี่ย นอก เดี๋ยวก่อน ไปหาใครอะ
และเจ้าหน้าที่ TOA ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ